เติม ยู ซี เกม Pubg Mobile สุดคุ้มได้ที่ร้าน Easycard เติมเกมราคาประหยัด สะดวก รวดเร็วและปลอดภัย เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ สามารถสอบถามโปรโมชั่นต่างๆ ได้ที่แฟนเพจ Facebook Easycard รับเติมเกม อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ครับผมจะมาสปอยชุด Ultimate Set ชุดที่ เก้า นะครับ ที่จะเข้ามาประมาณช่วงสิ้นเดือนนี้นะ เดี๋ยวมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะเราไปรับชมกันเลยครับ โอเค หลังจากดูตัวอย่างจบแล้วผมว่าทำออกมาได้เท่มากนะครับ ทั้งเท่ทั้งสวยเลยนะ ชุดนี้นะครับเป็นชุดทองชุดที่ เก้า แล้วนะครับ ชื่อ Silver Guru Set นะครับ โดยธีมที่ทำออกมาเนี่ยทำค่อนข้างให้ออกไปทางจีนนะครับ เหมือนจอมยุทธอะไรพวกนี้ โดยมีรูปประคำทองนะครับ ตัดกับเสื้อสีขาว แล้วก็มีสีดำสีเทาเนี่ยตัดกับชุด ผมว่าทำออกมาได้ดีนะ ทั้งตรงโหมดผู้หญิงแล้วก็โหมดผู้ชายนะครับ ในส่วนของตัวผู้หญิงนะครับ ก็ทำออกแบบมาได้ดี จะมีชุดซับในข้างในเป็นสีดำนะครับ ให้แตกต่างจากผู้ชายเล็กน้อย แล้วก็รูปร่างเนี่ยจะค่อนข้างเล็กกว่า เพื่อให้ง่ายต่อการคล่องตัวนะ อันนี้ให้ดูแบบชัดๆนะครับ ตัวละครผู้ชายเขาจะออกแบบมาได้ค่อนข้างเท่มากๆนะ แล้วก็ตรงหน้าอกเนี่ยจะมีสัญลักษณ์อะไรติดอยู่ตรงกลางด้วยครับ ส่วนของตัวละครหญิงก็จะมีสัญลักษณ์ตรงกลางหน้าอกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีชุดสีดำปิดเอาไว้ด้วย เรามาดูกระเป๋ากันครับ กระเป๋าเนี่ยส่วนตัวผมว่าทำออกมาได้ไม่ค่อยสวยนะ คือชุดตัวละครมันค่อนข้างเด่นกว่า รวมถึงสีของกระเป๋าเนี่ยผมว่าทำออกมาได้ไม่ค่อยตัดกับชุดเท่าไหร่นะ ควรจะทำสีเข้มไปเลยนะครับ ให้ตัดกับชุดสีขาว แต่ว่าเครื่องร่อนเนี่ย Silver Guru Hoverboard เนี่ยผมว่าเขาทำออกมาได้ดีนะ สวยมากอันนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นปืน เอ็ม โฟร์ ประคำนะครับ ที่มาพร้อมกับธีมของชุดเลยนะ ผมว่าอันเนี้ยถ้าเราดูปืน เอ็ม โฟร์ อย่างเดียวเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างที่จะรกนะ แต่พอใส่กับชุดทองชุดที่ เก้า แล้วเนี่ย ด้วยธีมที่ทำออกมาเป็นแนวจอมยุทธหรือกำลังภายในอย่างเงี้ย ผมว่าทั้งชุดและปืนอ่ะมันค่อนข้างรับกันได้ดี เวลาเราใส่แล้วก็ถือปืนไปด้วยเนี่ยมันค่อนข้างสวยครับ เดี๋ยวเรามาดูปืน เอ็ม โฟร์ ประคำเลเวลหนึ่งกันนะครับ อันนี้แค่เลเวลหนึ่งก็สวยแล้วนะ ผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเรียบดียังไม่รกนะครับ ส่วนเลเวลสองนะครับ เวลากำจัดศัตรูได้เนี่ยจะมีสายฟ้าลงมานะ พร้อมกับกล่องนะครับ อันนี้ผมว่าทำออกมาได้สวยนะ ส่วนเลเวลสามนะครับ จะมีรูปประคำขึ้นมาเส้นหนึ่งแล้วก็จะมีตัวกิเลนขึ้นมาอยู่ตรงกลางกระบอกนะครับ อันนี้ผมว่าทำออกมาดีนะ ยังไม่รกมาก ต่อมามาดูเวลสี่ครับ อันนี้ kill feed เวลายิงได้นะ สวยมาก สวยมากๆ kill feed เวลาขึ้นมามันจะมีตัวกิเลนขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็จะมีควันพร้อมกับสายฟ้าขึ้นมาด้วย อันนี้เขาทำออกมาได้เหมือนกับปืนเลย แล้วก็เวลายิงเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างเด่นกว่า kill feed อันอื่นๆนะ ผมว่าอันนี้สวยมากเลย ผมชอบมากอันนี้ ส่วนเลเวลห้านะครับ จะเป็น on hit effect เวลายิงเนี่ยมันจะมีประกายสายฟ้าขึ้นมานะ แล้วก็สีที่ออกมาเนี่ยเป็นสีทองด้วย ผมว่าใครที่กำลังหาเอฟเฟกต์เวลายิงอ่ะ ผมว่า เอ็ม โฟร์ ประคำเนี่ยตอบโจทย์เลย สวยมากครับอันนี้ ต่อมาเลเวลหกครับ อันนี้รูปร่างของปืนจะชัดขึ้นเยอะเลยนะ จะมีรูปประคำเพิ่มขึ้นมานะครับ รวมถึงควันหมอกๆจางๆเนี่ยมาประดับกับปืน รวมถึงจะมีสายฟ้ามาเป็นลูกเล่นของปืนกระบอกนี้ด้วย แล้วก็จะมีอุปกรณ์ชุดตกแต่งทั้งหมดเลยนะครับของ เอ็ม โฟร์ ประคำทอง อันนี้จะเป็นลูกเล่นเวลาเราทำการตรวจสอบปืนนะ เขาจะทำออกแบบมาเหมือนกับมีสายฟ้าที่มันจะออกมาจากปืนอ่ะ อันนี้เขาจะทำลูกเล่นให้ออกมาคล้ายๆกับ เอ เค น้ำแข็งนะครับ ที่จะมีอ่ามังกรน้ำแข็งออกมาจากปืน แล้วก็ปืนจะมีการสั่น แต่ว่า เอ็ม โฟร์ ประคำอันนี้จะเป็นลูกเล่นของสายฟ้าแทนนะ ที่ค่อนข้างวิ่งอยู่ตลอดเวลาทำให้คนถือปืนเนี่ยคุมปืนไม่อยู่ อันนี้ผมชอบลูกเล่นนี้มากเหมือนกัน ต่อมาเลเวลเจ็ดครับ อันนี้ loot box เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างธรรมดานะ ถ้าเทียบกับปืนกระบอกอื่นๆนะ รวมถึงเลเวลแปดนะครับ เวลายิงได้ก็จะมีสายฟ้าออกมาแค่นี้เอง ผมว่าอันนี้ลูกเล่นมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ ผมว่ามันจะดูเรียบๆไปเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ เอ็ม โฟร์ เลเวลแปดกระบอกแรกหรือว่า เอ เค น้ำแข็งนะครับ อันนี้ถ้าเราเทียบกับ เอ็ม โฟร์ Imperial Splendor นะครับ ที่เป็นเลเวลแปดเหมือนกันเนี่ย ถ้าเราดูที่โมเมนต์เกียรติยศเนี่ย มันจะค่อนข้างแตกต่างจาก เอ็ม โฟร์ ประคำค่อนข้างเยอะเลยนะ เพราะว่าเวลาเรายิงศัตรูได้เนี่ย มันจะมีลูกเล่นขึ้นมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำเป็นกล่องให้เราดูนะ ถ้าเทียบกับ เอ็ม โฟร์ ประคำเนี่ย จะมีสายฟ้าขึ้นมาแค่แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็เป็นกล่องไปเลย แต่ตัวนี้ผมว่าเลเวลแปดของตรง เอ็ม โฟร์ Imperial ตัวนี้ผมว่ามันทำได้ค่อนข้างสวยกว่า หรือเราจะดู เอ เค เปรียบเทียบก็ได้ครับ อย่าง เอ เค เนี่ยเวลาถึงเลเวลแปดเนี่ย มันจะมี Emotion ขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยเป็นสูตรบล็อกแบบนี้ ผมว่ามันทำค่อนข้างสวยกว่าหรือดีกว่า เอ็ม โฟร์ ประคำอันนี้นะครับ แต่โดยรวมลูกเล่นต่างๆของ เอ็ม โฟร์ อันใหม่เนี่ย ผมว่าก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ในหลายๆจุดทั้ง Kill Feed แล้วก็ตรงเอฟเฟกต์เวลายิงนะครับ ที่เป็นสายฟ้า จะมีแค่ เลเวลแปด โมเมนต์เกียรติยศนี่แหละที่มันค่อนข้าง drop กว่าตรง เอ็ม โฟร์ อันกันก่อนหรือว่าตัว เอ เค อันใหม่นะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับชุดที่จะเข้ามาใหม่ในช่วงสิ้นเดือนนะ ผมว่าชุดนี้เป็นชุดที่เท่แล้วก็สวยมากนะครับ มันค่อนข้างแตกต่างจากชุดทองชุดอื่นๆที่เราเจอมานะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถเติม ยู ซี แล้วก็ไปเปิดชุดทองกันได้นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ